สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผม Max Puttipong นะฮะวันนี้อยู่ที่หัวลำโพงเช่นเคยนะฮะเดี๋ยววันนี้ พามาชมบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับผม ก็คนเยอะมากนะทุกคนนะ หัวลำโพงนะครับผมบรรยากาศล่าสุดตอนบ่าย 2:10 นาที รถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่ 31 นะครับผม ยาวจะหลุดหลังคาแล้วนะฮะ ก็ได้พ่วงตู้ขายอาหารไปแล้วนะครับผมตู้เสบียงนั่นเอง ก็น่าจะเริ่มขายในวันที่ 5 ที่ 6 นี้นะฮะ รถด่วนพิเศษขบวนที่ 31 นะครับผม ทักษิณารักษ์นะครับผมกรุงเทพหาดใหญ่ 14:30 น.ออกตรงเวลานะฮะ ออกตัวแบบนิ่มๆเลยอ่ะ สถานีต่อไปจอด สามเสนนะครับผมบางซื่อ รถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์นะฮะ ในตอนนี้นะครับผมขบวนรถด่วนพิเศษCNR นะฮะก็ได้ มีการพ่วงตู้ เสบียงอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะใกล้ ได้ขายในเร็วๆวันนี้นะครับนี่นะฮะตู้เสบียงจะเป็นอย่างนี้เลยเป็นรูปช้อนอยู่ข้างๆ ติดกับตู้ ของคนพิการนะครับ ก็ยังดีนะที่เร็วกว่าตอนที่เปิดประมูล ตอนเปิดประมูลบอกว่าต้นปี 66 เลย ก็ถือว่ารวดเร็วอยู่นะครับ ส่วนรถเร็วรถด่วน ที่ไม่ใช่ตู้นอน CNR แบบในคลิปนี้นะฮะ ก็ยังไม่พ่วงนะทุกคนนะ ก็เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ เอารถด่วนพิเศษแบบนี้ก่อนถ้า ราบรื่นดีอนาคตอาจจะ รถเร็วรถด่วนได้พ่วงตู้เสบียงไปด้วยนะฮะ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับผม ผู้โดยสารก็เดินทางมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ รถด่วนพิเศษขบวนที่ 37 และ 45 นะฮะ กรุงเทพสุไหงโกรกและก็ประดังเบซานะครับ ก็ 15:10 น.นะครับผมก็จะออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพนะฮะในชานชาลาที่ 5วันนี้ได้เป็นรถจาก QSY นะครับผม 5219 นะครับ สถานีต่อไปจอดสามเสนบางซื่อนะครับผม ขบวนนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนะฮะ อ้าว ตู้นอนแอร์เนี่ยเหมือนจะไม่ได้ปิดฝาถังน้ำหรือเปล่า ตู้สุดท้ายเป็นรถนอนชั้นหนึ่งนะครับ4017 นะครับผม GK ก็ไปทำขบวน 277 นะฮะ กรุงเทพกบินทร์บุรี ขบวน 277 นะครับผม กรุงเทพกบินทร์บุรี 15:25 นาทีนะฮะ ปู GK 4017 ทำขบวนนะครับ วันนี้แดดร้อนมากๆอะทุกคน โอ้โห ดูจากเมฆแล้วเย็นนี้ฝนจะตกสมั้งวันนี้ เอาละครับผม ปิดที่บังแดดกันดีๆนะจ๊ะ เพราะร้อนมากๆ ต่อไปก็ไปจอดที่ป้ายหยุดรถไฟพญาไทนะครับ ขบวนรถดีเซลรางนะครับผม มาจาก ฉะเชิงเทรานะฮะ ก็ส่งผู้โดยสารเสร็จก็จะวิ่ง เข้าสู่โรงรถจักรดีเซลกรุงเทพนะครับผม คันหน้านี้สีไม่เอี่ยมเลยนะฮะ ตู้หน้านี้ ก็พ่วงยาว 4 คันนะครับ ก็ลากตู้เปล่ามาจากชานชาลาที่ 11 นะครับ ก็เป็นตู้พวกรถนอน ชั้น 2 ปรับอากาศนะฮะ แล้วก็ชั้น 1 ด้วยนะฮะ ก็มาแล้วนะครับผมหัวของรถด่วนขบวนที่ 83 กรุงเทพตรังนั่นเอง โหแต่ ควันดำแล้วนะฮะ ต้องยอมรับว่าเครื่องเขาแรงจริง ธรรมดานะครับผมรถใช้ดีเซลก็ต้องดำเป็นธรรมดานะฮะ ชานชาลาที่ 8 นะครับผม 15:57 น.นะครับ ขบวนรถเร็วที่ 169 กรุงเทพปลายทาง สถานียะรานะทุกคนนะ ก็วันนี้ได้รถจักรเป็นฮิตาชิหมายเลข 4516 นะฮะ ก็เป็นคัน limited สีธงชาตินั่นเอง สีโดดเด่นมากแล้วก็ใช้งานบ่อยด้วยนะฮะ ส่วนนะ ซ้ายมือนะครับผมในชาน 8 เป็นรถด่วน 83 กรุงเทพตรังนะฮะ เสียงก็จะกระหึ่มนะครับผม ฮิตาชิ บนทนะครับผมรถนอนพัดลม มีรถนอนแอร์กับรถนอนพัดลมนะฮะ ก็มีนั่งชั้น 2 พัดลมนะครับผมปรับเบาะแล้วก็ชั้น 3 ชั้น 3 นี้ปรับไม่ได้นะครับผมหลังตรงๆประมาณนี้นะทุกคนนะ ถ้าที่นั่งว่างก็นอนเลยอะไรประมาณนี้ <laughs> หยอกๆนะฮะ แน่นอนนะเดินทางไกลก็ต้องมีบ้างแหละครับผม ชานเมืองนะครับผม 355 ป้ายบอกว่ากรุงเทพสุพรรณนะครับผมแต่ตอนนี้น่าจะวิ่งอยู่แค่ชุมทางหนองปลาดุกเท่านั้นนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะวิ่งถึงนะสุพรรณนะครับ อย่างว่านะฮะ ผู้โดยสารยิ่งน้อย ทำให้กาลเวลาคนก็ยิ่งลืมมันไปนะครับผม